สวัสดีครับทุกท่านวันนี้จะพาทุกท่านนั้นมาชมบอนบ้านๆสวยๆแล้วก็จะมีบอนแปลกๆแผลงๆสำหรับคนที่ชอบ ไม้สะสมหายากนะครับผมอย่างเช่นวันนี้นะครับจะมีไม้ตัวนี้มานำเสนอด้วยนะครับหลายคนหลายท่านนั้นสอบถามกันมาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับสำหรับ นาคินเทวราชนะครับผม สำหรับนาคินเทวราชนั้นนะครับผมเขาจะมีเอกลักษณ์จะเป็นคล้ายๆไม้ป้ายนะครับผมจะมีสีเขียวตัดกับสีแดงนะครับผมซึ่ง ไม้ตัวนี้นะครับผม เป็นไม้ที่แผลงมาจากได้หลายตัวนะครับผมอย่างเช่นตัวนี้ จะเป็นไม้แผงจากกวนอูนะครับผม ซึ่ง อันนี้จะเป็นเม็ดนะครับผมมีความพิเศษตรงที่เขาจะมี เม็ดจุดแดงๆด้วยนะครับผมอันนี้จะเป็นไม้ที่แผงออกมาจากกวนอูนะครับผม ซึ่งวันนี้จะมาอธิบายถึงตรงนี้นะครับผมสำหรับคนที่ ยังกังวลและสงสัยอยู่นะครับผม อันนี้คือลูกของเขานะครับผมลูกที่ ทำการงอกหน่อขึ้นมาแล้วก็แยกไว้นะครับผมนี่เป็นอย่างนี้เลยนะครับผม นี่เห็นไหมครับก็จะมีเป็นเม็ดๆจุดๆตรงนี้นะเม็ดชมพูตรงนี้นะครับผมเห็นไหมครับเป็นเม็ดๆนะครับผมตรงนี้นะครับ นี่ตัวนี้จะเรียกว่ากวนอูแผงก็ได้นะครับผมแต่ว่า ในวงการนั้น เขาจะเรียกนาคินเทวราชนะครับผมซึ่งจะแผงมาได้จากหลายตัวนะครับอย่างเช่นฮองเฮาอาจจะมาจากฮองเฮาก็ได้นะครับผม บางครั้งเขาก็จะป้ายออกมาเป็นฮาร์ปแบบนี้เลยนะครับผม นี่จะเป็นลักษณะของที่กลายมาจากฮองเฮานะครับ แล้วเราจะสังเกตยังไงนะครับเวลาเขาจะกลายนะครับเขาจะเป็นเม็ดนะครับผมเห็นไหมครับตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นเม็ดเขียวๆขึ้นมาก่อนนะครับอันดับแรกนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้เราก็แยกไปเลยนะครับผม ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับผม ในกลุ่มคนที่เล่นบอนสีนะครับผมเขาจะชอบสะสมนะครับผมแล้วมาดูบอนสีที่แผลงมาจากนาคราชนะครับผมก็เป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะหายากนะครับที่แผลงมาจากบอนสีนาคราชนะครับบอนสีนาคราชนั้นมาจากฮองเฮานะครับผม นี่ครับซึ่งผมอธิบายไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมเห็นไหมครับตรงจุดบริเวณนี้นะครับผมเขาจะเป็นลักษณะเหมือนกวนอูเลยนะครับผมแต่ว่าจริงๆแล้วเขาคือบอนสีนาคราชนะครับเนื่องจากถ้าเป็นกวนอูนั้นจะมีเม็ดนะครับผม นี่ครับเขาจะเป็นเม็ดชมพูกระจายอย่างนี้นะครับผมเป็นเอกลักษณ์ของกวนอูนะครับผม ฉะนั้นวันนี้นะครับจะขายในนาม กวนอูแผงนะครับผมแต่บางครั้ง บางคนนะครับเขาจะเรียกนาคินเทวราชนะครับผมกระถางนี้นะครับถ้านับรวมหน่อนะครับผมก็จะได้4ต้นนะครับผมจะขายอยู่ที่ต้นละ2 บาทเท่านั้นนะครับผมจะขายอยู่ที่800รวมส่งนะครับสำหรับคนที่ชอบไม้แปลกๆตัวนี้นะครับเอาไปตั้งคู่กับ ที่เป็นฮองเฮาแผงหรือว่านาคราชแผงนั้น จะครบเซตเลยนะครับผมแผงไปเป็นนาคินเทวราชนั้นนะครับผมจะให้ดูภาพนะครับผม จะมีลักษณะใบเรียวยาวแล้วก็ ค่อนข้างที่จะสวยนะครับผมเนื่องจากเขามี ความฮาร์ปความกระจายของสีเขียวอยู่ในตัวนะครับผมซึ่งเวลานานไปนะครับ ใบเขาก็จะแก่นะครับผมใบเขาก็จะเป็นสีเขียวเข้มนะครับผม ไม้แปลกๆแผลงๆอย่างนี้นะครับซึ่งเป็นไม้หายากนั้นก็ลองพิจารณาดูนะครับผม มาดูต้นลูกของเขานะครับผมต้นลูกนั้นเป็นกระถางนี้ซึ่ง มีด้วยกันอยู่2ต้นนะครับผม ครับกระถางนี้ผมจะขายอยู่ที่300รวมส่งนะครับผม สำหรับคนที่อยากได้ ไม้ที่แผลงออกมาจากกวนอูนะครับผม นี่ครับ นักสะสมที่เกี่ยวกับบอนหายากตัวนี้นะครับผม นี่คือต้นแม่เขานะครับผมก็เลยมีราคาที่ค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงนะครับผมนี่ครับผม เห็นไหมครับ ใบนี้ นี่เขาจะไม่เรียวยาวนะครับผมเหมือนใน เหมือน บอนสีฮองเฮานะครับผมนี่เป็นข้อสงสัยสำหรับคนที่กำลังศึกษาบอนสีอยู่นะครับผมยังงงในบอนตัวนี้อยู่นะครับผม ไปต่อกันบอนตัวอื่นกันนะครับ มาดูบอนแปลกๆแผลงๆกันต่อนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะหาของที่หายากๆมาสะสมกันนะครับ เนื่องจากอันนี้ก็เป็นบอนสีนางไหมแต่ว่า จะเป็นบอนที่เริ่มแผงนะครับผม นี่เห็นไหมครับผมเขาจะมี แฉกออกมาอย่างนี้นะครับผมเหมือน ใบ ขาดนะครับจริงๆแล้วไม่ขาดนะครับอันนี้จะมี2อันนี้จะเป็น2ท่อนเลยนะครับผมตรงนี้ท่อนหนึ่งแล้วก็ตรงนี้ท่อนหนึ่งนะครับจริงๆไม่ใช่ใบขาดนะครับเป็น บอนกายที่กำลังจะแผงตัวนะครับสำหรับต้นนี้นะครับผม นี่เขาจะมีสีแดงสดนะครับเป็นต้นไซส์แม่พันธุ์นะครับสำหรับนางไหมกระถางนี้นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ เขาจะมีการบิดของใบนะครับผมแล้วก็จะมีเหมือนรอยขาดตรงนี้จริงแล้วเขาจะเป็นรอยเว้าเข้าไปนะครับผมนี่ แดงได้ใจมากๆเลยนะครับแดงเผินพระนครเลยนะครับผม อันนี้เป็นต้นกำเนิดของพระนครเลยนะครับเนื่องจาก บอนตัวนี้นะครับผมที่ คนเลี้ยงไว้กลายเป็นพระนครนะเขาจะแยก ออกแล้วก็จะกลายเป็นพระนครตลอดเลยนะครับผม นี่ครับ เหลือไม่เยอะแล้วนะครับผมเหลือแค่กระถางนี้เนื่องจากลูกค้ารับไปก่อนหน้านี้หมดเลยนะครับผม สำหรับกระถางนี้นะครับผมเป็นไซส์แม่พันธุ์นะครับจะขายอยู่ที่450รวมส่งนะครับสูงประมาณ 60-70 เซนเลยนะครับผม ไปต่อกันที่กระถางอื่นกันต่อนะครับ มาต่อกันที่บอน ติ่งเสอะเหลียงนะครับผมทุกท่านตัวนี้ ใบเขาจะสะโพกกว้างนะครับผมเป็นสาเหตุที่หลายๆท่านนั้นเรียกปีกกินรีนะครับเนื่องจากบางครั้งนะครับเวลาแก่ตัวไปนะครับผมเขาจะเป็นใบเรียวยาวก็มีนะครับผม เห็นไหมครับ ไปทรงใบโพก็มีนะครับผมมาดูฝั่งนี้กันนะครับ นี่จะให้ดูใบก่อนหน้านี้นะครับผม ครับเขาจะเป็นใบมนๆอย่างนี้นะครับอันนี้เป็นต้นแม่พันธุ์นะครับผมเป็นหัวใหญ่มากๆเลยนะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับผมเห็นไหมครับ แล้วเขาก็จะมาเป็นปีกอย่างนี้นะครับเป็นปีก กินนารีนะครับผมคล้ายๆกับปีกกินนารีเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะเอาปีกกินนารีมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ มาดูปีกกินรีกันนะครับผมเห็นไหมครับตัวนี้เขาจะใบเรียวยาว คล้ายกันมากนะครับผมนี่ครับ แทบจะแยกแยะไม่ออกเลยนะครับผมทีนี้เขาไปแยกแยะตรงไหนเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผม นี่เวลาเขายาวอย่างนี้นะครับผม นี่เขาจะแยกแยะตรงก้านนะครับผม ก้านอันนี้นะครับผมเขาจะออกเป็นสีเขียวเข้มกว่านะครับผมทุกท่าน บางครั้งถึงขั้นดำเลยนะครับผมก้านตรงนี้นะครับ แล้วเขาก็จะมีความสะโพกกว้างอย่างนี้นะครับผม นี่ครับอย่างนี้นะครับผมปีกกินนารีนะครับผมเขาจะเป็นสีเขียวนะครับผมเห็นไหมครับ เขาจะเป็นสีเขียวกว่านะครับผมเห็นไหมครับ นี่แล้วก็ เขาจะบิดยาวตลอดเลยนะครับผมเห็นไหมครับนี่ ทุกใบเลยนะครับผม นี่จะไม่มีสะโพกกว้างเลยนะครับผม นี่เห็นไหมครับ อย่างนี้เลยนะครับผมเห็นไหมครับแม้กระทั่งใบที่ ยังเล็กๆอยู่ก็ยังบิดนะครับผมตรงสะดือตรงนี้เห็นไหมครับผมสะโพกเขาจะไม่กว้างนะครับผมแต่ว่าตรงนี้ จะผสมผสานนะครับผมระหว่าง สะโพกกว้างและสะโพกยาว สะโพกกว้างและสะโพกตรงนี้แคบนะครับผมเห็นไหมครับแล้วบางครั้งเขาก็จะกลายไปอีก ในรูปแบบหนึ่งครับผมกลับไปเป็นรูปแบบเดิมนะครับผม ติงเสื้อเหลียงกระถางนี้จะขายอยู่ที่500นะครับผม แต่ปีกกินนารีกระถางใหญ่ กระถางนี้นะครับมีด้วยกันถึง 6-7 ต้นใหญ่นะครับกระถางนี้ผมจะขายอยู่ที่900รวมส่งนะครับผม ซึ่งถ้าใครอยากไปปลูกเปรียบเทียบดูก็ได้นะครับผม